อย่างเขาใหญ่เราก็ได้ปิดมาตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมนะครับ จากที่มีพายุเข้ามาช่วงนั้นดินสไลด์ถล่มนะครับสองเส้นทาง ทำให้เราต้องระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าล้มอยู่ประมาณเกือบ30 ต้น ซึ่งทางเจ้าที่การไฟฟ้าในเขตนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็มาช่วยกันนะครับ กว่าไฟเขาใหญ่จะติดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 8 วันนะครับ ถึงตอนนี้เราก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่มาตรวจเช็คเส้นทางนะครับ แล้วก็ดูความเป็นไปได้ในการที่จะเปิดอุทยานทางด้านด่านปากช่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวในช่วงวันหยุดและเทศกาลที่จะเข้าสู่หน้าหนาวนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ตอนเที่ยงนะครับ เราก็จะเปิดให้ท่านผ่านทางด่านปากช่องด่านศาลเจ้าพ่อได้นะครับ โดยเราจะมีเจ้าที่คอยดูบริเวณเส้นทางที่อันตรายนะครับ จะคอยบอกท่านก็ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ระมัดระวังในการขับรถนะครับ เพราะว่าเส้นทางก็บางช่องบางส่วนนั้นจะใช้ได้แค่เลนเดียวนะครับ ทำยังแล้วก็การทำความเร็วไม่อยากให้ท่านทำความเร็วนะครับ ค่อยๆขับนะครับ ให้รอดูเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณท่านก็ไปได้ก็ไปนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ขอให้เที่ยวด้วยความสนุกสนานครับเสียหายเนี่ยผมได้รายงานให้เป็นระยะระยะนะครับ รายงานผ่านทางกรมอุทยานขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะประสานทาง ช่างของกรมทางหลวงชนบทนะครับทางวิศวะที่จะเข้ามาดูว่า ควรจะปรับปรุงยังไงที่เส้นทางเขาใหญ่เพราะว่าทำมานานแล้วนะครับ แล้วก็การสึกกร่อนการพังทลายของดินเนี้ยอาจจะก็ต้องถึงก็ต้องทำใหม่ไหมหรือต้องทำยังไงรอวิศวกรออกแบบก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องการวางเสาไฟฟ้าที่ว่าเราจำเป็นแล้วเขาใหญ่จะต้องเดินไฟฟ้าลงใต้ดินนะครับ เพราะเวลาเกิดเหตุมาเนี่ยพอต้นไม้ล้มเนี่ยไฟฟ้าก็เสียหายนะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ประสานกับการไฟฟ้าของเขตนครราชสีมาแล้วนะครับ ท่านก็ส่งเจ้าที่มาประเมินการเดินสายไฟใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเสนอเรียนไปทางกรมเพื่อขออนุมัติงบประมาณต่อไปครับ ก็เบื้องต้นนี่ที่ประเมินไว้จากหน้าด่านจนถึงกม ถึงไอ้เขาเขียวเลยนะครับ ของฐานอากาศเลยเนี่ย ก็ตกกิโลเมตรละประมาณ 14 ล้าน งบก็ประมาณ 400 ล้านนะครับ อาจจะทำเป็นเฟสเป็นช่วงนะครับ ต้องดูความสำคัญในจุดแต่ละจุดนะครับครับ
ครับ
ก็เข้าสู่หนาวนะครับ เขาใหญ่ ตอนนี้บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ขอให้ท่านได้โปรดมีวินัยนะครับ ในการรักษาระเบียบต่างๆ ที่เราวางไว้ท่านนะครับ เรางดการดื่มสุราส่งเสียงดังนะครับ ขับรถไม่ขับรถเร็วนะครับ ไม่ให้อาหารสัตว์นะครับ แล้วก็ขยะต่างๆนะครับ ช่วยเอากลับบ้านด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มีขยะเยอะเวลาเที่ยวมาเยอะๆนะครับ อันตรายนะครับ แล้วท่านทิ้งขยะก็ผิดกฎหมาย ส่งเสียงดังหรือดื่มสุราส่งเสียงดังอะไรบริเวณเต็นท์ของท่านเนี่ยรบกวนคนอื่นนะครับ ก็มีความผิดนะครับ เราก็มีมาตรการคือถ้าเตือนแล้วไม่เชื่อเราก็ต้องเชิญท่านออกครับ